คิดว่าปีใหม่จะพาไปชมบ้านที่ไหนใช่ไหมคะฮันเน่ไม่ใช่ค่ะ ที่นี่คือหนึ่งห้องนอนขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ห้องหน้ากว้างอยู่สบายค่ะ กับวิวสวนสีเขียวแบบนี้นะคะ ที่โครงการ IDEO Mobi Sukhumvit สี่สิบ ค่ะ จะสดชื่นแค่ไหนคะ ถ้าตื่นนอนมาได้วิวสวยๆ พร้อมกับเปิดรับแสงธรรมชาติในยามเช้า อีกหนึ่งความพิเศษนะคะ ที่ปีใหม่ชื่นชอบสุดๆเลยค่ะ ก็คือ Walk-in Closet ค่ะ เพราะว่าห้องนี้นะคะออกแบบได้เป็นสัดส่วนนะคะทำให้การเก็บวางของวางได้เป็นระเบียบค่ะ ห้องน้ำก็กว้างๆนะคะ แถมสุขภัณฑ์ก็ครบค่ะ มีตัว rain shower ให้อีกด้วยนะคะ สุขภัณฑ์ที่ให้นะคะก็เป็นของ Toto Washlet ค่ะ ครัวที่นี่นะคะมาเป็นแบบ built-in ค่ะ แถมวัสดุก็เกรดพรีเมียมนะคะ สเปคนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยล่ะค่ะ มาพร้อมเตาไฟฟ้าที่ดูดควันนะคะ พื้นที่ก็กว้างๆค่ะ มีพื้นที่ไว้วางตู้เย็นสำหรับ สอง ประตูนะคะ วางได้สบายๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารแบบปีใหม่ค่ะ ห้องนั่งเล่นที่นี่ก็กว้างนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ ทำให้มีพื้นที่วางทั้งโซฟานะคะ โต๊ะทำงาน ช่วงเวลาว่างๆนะคะ ก็สามารถมานั่งทานอาหารยามเช้า แล้วก็ชมวิวสวนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานกันดีกว่าค่ะ ทุกครั้งที่ออกจากห้องนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าห้องจะอับหรือว่าจะร้อนเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีนวัตกรรมประหยัดพลังงานผ่าน Smart Solar Fresh Air ค่ะ ที่ช่วยดึงอากาศจากด้านนอกเข้ามาหมุนเวียนด้านในค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ สิ่งที่ปีใหม่ชอบที่สุดก็คือการได้สัมผัสธรรมชาติทุกๆเช้าค่ะ แถมไม่ต้องรีบด้วยนะคะ เพราะว่าโครงการใกล้ บี ที เอส ค่ะ อุ๊ย มีคาเฟ่เปิดใหม่ใกล้ๆคอนโดเลยค่ะ เดี๋ยวปีใหม่ขอแวะซื้อกาแฟก่อนไปทำงานนะคะ ที่โครงการ IDEO Mobi Sukhumvit สี่สิบ แม้จะอยู่ในซอย แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าที่โครงการเขามี shuttle service ค่ะ รับส่งถึงรถไฟฟ้าเลยล่ะค่ะ ใครที่ทำงานอโศกพร้อมพงษ์นะคะ สบายเลยค่ะ สิบ นาทีถึงไม่ต้องทนรถติดค่ะ เลิกงานแล้วค่ะ เดี๋ยวแวะช็อปของกินรองท้องก่อนเข้าห้องดีกว่าค่ะ อุ๊ย เวลายังเหลือไปออกกำลังกายเพิ่มความฟิตกันค่ะ ฟิตเนสที่นี่วิวสวนนะคะ ปีใหม่ชอบมาก แต่สำหรับใครนะคะที่ชอบว่ายน้ำนะคะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำให้ถึงสองสระเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหนึ่งห้องนอนขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ห้องหน้ากว้างนะคะ วิวสวย โล่งโปร่ง ทำให้อยู่แล้วได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอกระซิบนะคะว่าราคาต่ำกว่าราคาตลาดมากเลยค่ะ จะซื้ออยู่เองหรือว่าซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่าหรือว่าขายต่อในอนาคต ก็ได้กำไรแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนเพื่อขอส่วนลดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ